เบนจามิน เซสโก้ มีสไตล์การเล่นที่โดดเด่นและเต็มไปด้วยพลัง เขาเหมือนเครื่องจักรสังหารที่ทำงานได้รอบทิศทาง เขามีจุดเด่นในการวิ่งหาช่องว่างเพื่อหาโอกาสทำประตู และชอบลากบอลตะลุยเข้าใส่คู่แข่งแบบไม่กลัวใครเลย และยังมีความแข็งแกร่งในการเอาชนะกองหลังคู่แข่งได้แบบสบายๆ ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ทำให้เขาเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างเหนือชั้น ก่อนหน้านั้นกับแอร์เบไลซิก เขามีส่วนร่วมอย่างมากในเกมรุกของทีม ทั้งลงมาช่วยเชื่อมเกม หรือขยับไปรับบอลนอกกรอบเขตโทษ ซึ่งสะท้อนให้เห็นจากสถิติการทำประตูและแอสซิสต์ที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งถ้าจะมองสไตล์การเล่นของเขาให้ลึกไปกว่านั้น จะเห็นว่าเซสโก้ครอบคลุมพื้นที่การเล่นที่กว้างมาก นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกรอบเขตโทษ แต่เขาสามารถเป็นตัวกำหนดจังหวะเกมรุกได้ตั้งแต่แดนกลางเลยด้วยซ้ำ ทำให้สามารถมีส่วนร่วมในหลากหลายจังหวะของเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากมาดูที่สไตล์การเล่นของเซสโก้ในจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ซึ่งเป็นจุดที่จะเป็นประโยชน์อย่างมากในแท็กติกการโต้กลับของอโมริม เขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูง และใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างหลังแนวรับคู่แข่งได้อย่างชาญฉลาด ทั้งการวิ่งแบบมีบอลและไม่มีบอล ด้วยสไตล์การเล่นที่เน้นการโจมตีพื้นที่ว่าง ทำให้เขาเข้ากับระบบของอโมริมที่เน้นเปลี่ยนเกมเร็วได้อย่างลงตัว นอกจากจะวิ่งทะลุช่องด้านหลังแล้ว เขายังสามารถวิ่งตัดเข้าในเพื่อหาพื้นที่ว่างในพื้นที่ half space เพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเองหรือเพื่อนร่วมทีมได้ เซสโก้ไม่ได้มีดีแค่การวิ่งทำทางเท่านั้น เขายังสามารถพาบอลจากแดนตัวเองเพื่อเริ่มจังหวะโต้กลับ ซึ่งจังหวะการเลี้ยงบอลที่ดุดันของเขาจะดึงดูดกองหลังคู่แข่ง ทำให้เพื่อนร่วมทีมมีพื้นที่ว่างในการเล่นมากขึ้น การเคลื่อนที่ที่หลากหลายรวมถึงยังเล่นในพื้นที่ทางริมเส้นได้ด้วย ทำให้เขาเป็นนักเตะที่กองหลังคู่ต่อสู้จับทางได้ยาก ซึ่งจะช่วยเพิ่มความลื่นไหล และความอันตรายให้กับเกมรุกของทีมได้ดี สำหรับเนื้อหาเต็มๆติดตามได้ที่ช่อง HYDROSPORT ขอบคุณครับ